ช่วงเล่าข่าวชาวตรัง
คุณผู้ฟังค่ะในช่วงของเหล่าข้าวชาวตรังค่ะคุณผู้ฟังนะคะเจ้านางก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะจากการประชุมคณะรัฐมนตรีมาฝากคุณผู้ฟังกันมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหลังโควิด สิบเก้า นั่นคือครม.ได้มีมติอนุมัติโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่ส่วนต่อขยายเพิ่มอีกหนึ่งล้านห้าแสนซิทรวมเป็นสามล้านห้าแสนซิทตามที่คณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้เสนอเขาขยายระยะเวลาโครงการเราเที่ยวด้วยกันไปสิ้นสุดเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดิมมันสิ้นสุดพฤษภาคมแล้วใช่ไหมคะมาตรการนี้ล่ะค่ะจะออกมากระตุ้นค่าใช้จ่ายกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศนะคะและการแน่นให้เกิดการท่องเที่ยวไปยังเมืองรองนะคะสิทธิประโยชน์ของเราเที่ยวด้วยกันเฟสซี่คุณผู้ฟังสิทธิ์อันแรกคือส่วนลดค่าที่พัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไม่เกิน สามพัน บาทต่อห้องต่อหรือต่อคืนสูงสุดสิบห้องนะคะหรือว่าสิบคืนคุณผู้ฟังนะคะเจ้านางจะบอกว่าเราเที่ยวด้วยกันเฟสที่ผ่านมาเจ้านางนะคะจองโรงแรมนะคะพาครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนจากขาโรงแรมเดือนคืนหนึ่งประมาณ สองพัน กว่าบาทคุณผู้ฟังเจ้านางจ่ายแค่ประมาณแปดร้อยนี่คุณผู้ฟังนะโอ้มันลดลงมาจริงๆนี่คือสิทธิประโยชน์อันที่หนึ่งเลยค่ะที่พักลดลงสี่สิบเปอร์เซ็นต์สิทธิประโยชน์อันที่สองจากเราเที่ยวด้วยกันเฟซี่นี่นะคะคูปองมูลค่าหกร้อยบาทต่อวันทุกวันอันนี้เอาไปใช้เป็นส่วนลดในการใช้เป็นค่าอาหารค่าค่าสถานที่ท่องเที่ยวที่รวมโครงการเราจ่ายแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัดจากคูปองเมื่อเราเช็คอินเข้าพักเราจะได้คูปองรายวันมานะคะนะสิทธิประโยชน์ที่สามคือคืนเงินค่าตัวเครื่องบิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน สามพัน บาทต่อผู้โดยสารเฉพาะเฉพาะจังหวัดท่องเที่ยวที่กำหนดจำกัดห้องพักละซ่องที่นั่งนะคะตามจำนวนห้องที่เข้าพักจริงแต่รวมกันไม่เกินสามสิบที่นั่งสามารถลงทะเบียนหลังเช็คเอาท์โรงแรมแล้วนะคะรับสิทธิ์ลดค่าตัวเครื่องบิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตัวเครื่องบินไม่เกิน สองพัน บาทต่อผู้โดยสารเมื่อเดินทางไปยังจังหวัดปลายทางทั่วๆไปรับสิทธิ์ลดค่าตัวเครื่องบิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน สามพัน บาทต่อผู้โดยสารเมื่อเดินทางไปจังหวัดท่องเที่ยวชื่อดังอย่างภูเก็ตพังงากระบี่สุราษฎร์สงขลาเชียงใหม่เชียงรายอ่านี่เขาเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนในระบบ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อเช้าต่อเช้าแล้วจองที่พักได้ตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมเริ่มเข้าพักได้ตั้งแต่แปดกรกฎาคมนะคะคุณผู้ฟังค่ะแล้วเปิดให้จองโรงแรมวันสุดท้าย ยี่สิบสาม ตุลาคมเดินทางวันสุดท้าย สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกห้า เปิดให้ลงทะเบียนตัวเครื่องบินเป็นวันสุดท้ายคือวันที่ห้าพฤศจิกายน สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า คนที่เคยลงทะเบียนใช้แล้วก็ต้องไปยอมรับยืนยันข้อมูลส่วนบุคคลไม่อีกครั้งนะคะและการในแอปเป่าตังยืนยันตัวตนนะคะตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พี ดี พี เอ และการสามารถจองใช้สิทธิ์ต่อเนื่องได้นะคะและการใช้สิทธิ์ได้สูงสุดไม่เกินสิบสิทธิ์ต่อคนนะคะสำหรับคนที่ไม่ฮ้อนข่าวในโครงการเราเที่ยวด้วยกันก็ต้องลงทะเบียนก่อนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราเที่ยวด้วยกัน ดอท คอม เขาจะเปิดให้ลงทะเบียนต่อเช้ายี่สิบเจ็ดมิถุนายนเหมือนกันและก็สามารถใช้สิทธิ์ผ่านเราเที่ยวด้วยกันเฟซซี่ผ่านแอปพลิเคชันเป่าตังนะคะนะ